คู่ต่อมานะครับ คู่ที่2ของรายการนะครับ เทพรัตน์คลองสวนพลูรีสอร์ทปะทะกับมาโนลิสคันลิสติสนะครับ จากกรีซนะครับ สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็ชกกันในรุ่น 60 กิโลกรัมนะครับ สำหรับกติกาการชกในคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นมวยไทย 3 ยกยกละ 3 นาทีนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมจังหวะนี้เทพรัตน์เตะซ้ายมาโดนมาโนลิสนะสวนหมัดขึ้นมานะครับ แล้วก็หมัดซ้ายไป 1-2 เข้าไป โอ้โห มาโนลิส และในจังหวะนี้นะ กลางเหลียวหลังนะเตะเข้าไปนะ แล้วก็จังหวะนี้มาซ้ายมาซ้ายมาขวาเข้าไปสับคอมโบ 1-2 ต่อยตัดลำตัวอัปเปอร์คัตมาในช็อตนี้นะ โอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับจังหวะนี้มาโนลิสจ้วงตัดลำตัวเข้าไปนะ ใช้หมัดตัดลำตัว ทางเทพรัตน์ก็เตะขึ้นมาโดนมาโนลิสจะต่อยเข้ามาเลยจับกอดไว้ก่อนนะ โอ้โหและจังหวะนี้เตะอีกแล้วของเทพรัตน์โดนมาโนลิสสวนหมัดเข้ามานะในช็อตนี้ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับจังหวะนี้มาโนลิสดันหมัดซ้ายขึ้นมายอดยับหน้าเข้าไปนะ แล้วก็เทพรัตน์เตะขวามาคุกวงในจับกอดแทงเข่าเข้าไปของมาโนลิสนะแทงเข่า ซ้ายเข้าไปในจังหวะนี้มาโนลิสจะจ้วงตัดลำตัวนะ แล้วก็ท่ากวางเหลียวหลังอีกแล้วนะ โอ้โห โดนแล้วจังหวะนี้โดนถีบเข้าไปนะสำหรับมาโนลิสนะโดนเทพรัตน์ถีบเข้าไปนะ แข้งขวา แล้วก็สวนหมัดซ้ายคืนมานะ และจังหวะนี้นะแยบแยบซ้าย2ทีหมัดขวาเข้าไปนะครับผมสำหรับมาโนลิสนะโอ้โห สำหรับคู่นี้นะครับผมก็เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับ มาโนลิสคันลิสติสนะครับจากกรีซนะครับ ที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ
FairtexFight มวยมันพันธุ์EXTREME